สวัสดีครับ ผมช่างต้อมนะครับ อู่ ที เค Auto ซอยรามอินทรา หนึ่งร้อยเก้า วันนี้พามาดูเคส แคปติว่า สี่ร้อย ดีเซลนะครับ ลูกค้า แจ้งระบบ น้ำหล่อเย็นนะครับ มีรอยรั่วซึม คันนี้ผม เช็คเจอแล้วว่า รอยรั่วซึมนี่มันรั่วตรงไหนนะครับ ก็คือ รั่วที่ชุดท่อเหล็กหลังเครื่องนะครับ ก็แจ้งลูกค้าว่า ถ้าเปลี่ยนท่อน้ำทั้งระบบเนี่ย ผมแนะนำให้เปลี่ยน ทุกเส้นเลยนะครับ ก็คือท่อน้ำทั้งระบบเลย ถ้าถ้ามีรอยรั่ว นะครับ พวกท่อน้ำท่อน้ำในท้องตลาดก็จะมีทั้งของแท้ ของเทียมของเทียบนะครับ ท่อสีฟ้าก็มี ท่อสีดำก็มี นะครับ ส่วนผมก็จะเลือกใช้เป็นของแท้นะครับ ของแท้ แล้วก็พวกเข็มขัด เข็มขัดตัวนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เข็มขัดตัวนี้เปลี่ยนด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นเข็มขัดแท้จากโรงงานนะครับ มันก็จะเป็นตัวเหล็ก เหล็กรัด ข้อดีของมันคือไอ้เหล็กตัวเนี้ย เวลารัดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะบีบบีบบีบลงเรื่อยๆนะครับ ไม่เหมือนท่อสแตนเลสที่เราขันนะครับ บางที่เขาก็ใช้ท่อสีฟ้านะครับ ท่อสีฟ้าแล้วก็มีเหล็กรัด นะครับ เหล็กรัดขันนะเวลาเวลาเราขันท่อน้ำเราก็ขันขันเข้าไป แต่ก็คือข้อเสียของเหล็กรัดนะครับ เวลาเราขันแน่นๆมากๆอ่ะ เหล็กรัดอ่ะ มันจะไปกัดท่อยาง นะครับ แล้วก็เราต้องคอยขันมันเรื่อยๆนะฮะ ให้มันแน่น ก็เลยเสนอลูกค้าว่าให้ยกเครื่องลงมาทำนะครับ ยกเครื่องลงมาทำทำไมถึงยกเครื่องลงมาทำ กรณียกเครื่องลงมาทำเพราะว่า รายละเอียดพวกนี้ครับมันเยอะนะครับหลายอย่าง นะถ้าเรายกเครื่องลงมาทำอ่ะมันจะเห็นได้ เห็นได้ชัดเจนนะครับ บางที่เขาก็จะไม่ยกเครื่องนะครับ ถ้าไม่ยกเครื่องถามว่าประหยัดตรงค่าแรงไหมก็ประหยัดค่าแรงนะครับ ประหยัดค่าแรงขึ้น บางส่วน แต่ว่าถ้ากรณีที่บางที่เขาไม่ยกเครื่อง เขาก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะครับ เวลา เวลาถอดก็จะถอดประมาณนี้นะครับ ถอดชุดหม้อน้ำออก มันก็จะเห็นเฉพาะด้านหน้าครับ มันก็จะเห็นเฉพาะด้านหน้า ตาน้ำ ตาน้ำมันจะอยู่ข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอดดูอีกทีนะครับ ซึ่ง ไอตาน้ำบางตัวถ้าไม่ยกเครื่องลงนะครับ มันจะเปลี่ยนยากมาก เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เดี๋ยวกล้องมาดูนะครับ เดี๋ยวส่องเข้ามาดูข้างใน คันนี้เป็นรุ่นขับสี่นะครับตัว transfer ผมยกลงมาแล้ว นะครับถ้าขับสี่เวลาเราเปลี่ยนตาน้ำมันต้องยก transfer ลงมานะครับไม่งั้นมันไม่ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นนะครับ ตาน้ำด้านหลังเครื่องก็จะมีนะครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับหนึ่งสอง สาม แล้วก็จะมีตัวบนครับตัวที่สี่ ตัวบนสุดนู่นเลยนะตรงตรงปลายนิ้วตรงปลายนิ้วผมนะครับ ตัวในสุดเลยตัวนี้จะเปลี่ยนยากมาก นะครับ ถ้าไม่ยกเครื่องลงมานี่ก็คือ มันก็จะเปลี่ยนลำบากนะครับการทำงานก็ยุ่งยากหน่อย นะครับถามว่าทำได้ไหม มันก็ทำได้ครับแต่ว่าไหนๆเราทำแล้วก็ต้องทำให้มันดีนะครับ เวลาตีตาน้ำตัวบนสุดมันจะมีบ่ารับอยู่นะครับไม่เหมือนสามตัวล่างมันก็จะตียากมาก ก็คือข้อดีในการยกเครื่องลงก็คือที่แน่ๆก็คือ เราได้เช็คทั้งหมดทุกอย่างนะครับตรวจสอบทุกอย่างนะครับ ค่าแรงแพงกว่า ไม่ยกเครื่องแน่นอน ถามว่าค่าแรงแพงกว่าไหมแพงกว่านะครับก็แล้วแต่ที่สี่ห้าพัน อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ข้อดีของการยกเครื่องอย่างที่ผมบอกก็คือ เราสามารถเช็คได้กันหมด นะครับ ค่าแรงที่ว่า ยกเครื่องที่ว่าแพงกว่าแพงอะไรบ้าง ก็มีเวลาเรายกเครื่องเนี่ย พวกน้ำยาแอร์ นะครับ น้ำยาแอร์ท่อแอร์พวกเนี้ย เราต้องถอดออกหมดน้ำยาแอร์ก็ต้องแวะเติมให้ลูกค้าหมดนะครับ แหวนตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แหวนล็อกอ่าแหวนคอมแอร์ท่อแอร์สองตัวนี้ ก็ต้องเปลี่ยน ผมก็ใช้ให้เป็นของแท้นะครับแล้วก็มี ตัวบนก็จะมีพวกชุด O-ring นะครับ O-ring ท่อพวกนี้นะครับ อันนี้พันพันพลาสติกไว้พันถุงไว้กันฝุ่นเข้านะครับเวลายกเครื่องมาพวกท่อแอร์พวกนี้ผมจะ พันถุงพลาสติกไว้กันฝุ่นเข้าอยู่แล้วนะครับ ก็ O-ring พวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับแหวนท่อท่อคอมแอร์เปลี่ยนใหม่หมดเลย ไม่ใช่เฉพาะค่าแรงอย่างเดียวนะครับค่าแรง สี่ห้าพัน หรือแล้วแต่ที่นะครับ ก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ คือค่าแรงก็คือมียกเครื่องลงมานะครับ เปลี่ยนน้ำยาแอร์เปลี่ยนสอนแอร์ low high เปลี่ยนแหวนรองท่อคอมนะครับแล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนตาน้ำ เปลี่ยนท่อน้ำทั้งระบบ ไม่ใช่เฉพาะค่าแรงยกเครื่องอย่างเดียวนะครับ ค่าแรงเปลี่ยนตาน้ำด้วย เปลี่ยนท่อน้ำด้วยนะครับ ชิ้นส่วนพวกนี้ถอดออกหมดเลยนะครับ เช็คหมดเลย ก็เราก็ถือว่าเราได้เช็คเช็คละเอียดนะครับ ถามว่าถ้าไม่ยกเครื่องลงมาทำได้ไหมก็ทำได้ แต่ว่ามันจะไม่ละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนที่เรายกเครื่องลงมา การทำงานง่ายขึ้นนะครับ ได้เช็ครายละเอียดทุกอย่างเพิ่มขึ้น นะครับ เดี๋ยวคลิปแรกนี้ผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ เดี๋ยวจะส่งให้ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ คลิปนี้ว่าทำไมเราถึงยกลงมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปที่สองผมจะ ลงให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ